ให้วิ่งย้อนกลับมาเนี่ยมันจะมีของให้เก็บอยู่
เอ้ยมาแล้ว
นี่ไงอะไรอ่ะ
มาแล้ว
อ๋ออ๋อเข้ากันไปทีละคนเอาเอาเข้าปะ
ไหนทุกคนอ๋อโอเคกูเข้ามาแล้ว นะ
ตอนนี้มันหิวอยู่แล้วต้องกด E ค้างเพื่อกินเว้ย
กินอะไรล่ะกูไม่มีอะไรจะกินอ๋อเนี่ย
เนี่ยนั่นแหละ
อ่า อาหารยังชีพ
เนี่ยกะทิตรงเนี้ยตรงเนี้ยฝั่งเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดิมาดิดิเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมกด
ได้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 
E ค้างกินเลย
อาหารยังชีพ
อ๋อ
เฮ้ย
เพราะว่าตอนนี้เราหิวอยู่เพราะกระเพาะมันแดง
อ่าก็ของของเพียบเลยข้างล่างต้องมีของกินบ้างแหละ เอาแล้วมันล็อกไว้อยู่อ๋อเอาขวานสับเอา
กด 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 I กด I กด I เพื่อเปิดกระเป๋า
เอาเหรอเอากลัวขวานสับแม่งเลยเปิดได้เหมือนกัน
ไม่หมายถึงว่าเปิดกระเป๋าตัวเองอ่ะแล้วมันจะมีถาดที่เอาไว้แชร์กันมั้ง
ไหน ถาด
อ๋อเนี่ยเหรอคอมไบอะนะคอมไบคืออะไรอะ
อ๋อไอ้แผ่นกระดาษนะนะ มีกิ่งไม้ด้วย
คอมไบ อ๋อ
อ๋อคราฟแน่ๆเลยใช่ไหม
กด B กด B ขึ้นมา มันจะมีหน้าคราฟอยู่ เวลากระเป๋าว่าเอาเนี่ยเอาขวานจามเลยมันจะเปิดเอง
ฮัตชิว ฮัตชิวขวานจามเลย
จามซะดังเลยนะ
มีอะไรบ้างวะเนี่ยนี่คืออะไรอ๋อลูกเทนนิสไอ้เจกูนึกว่าแอปเปิล เนื้อลูกมะนาวเลย กด G drop อ๋อโอเคกด G drop ของ โอเคเข้าใจแล้ว
จิบวิ่ง
ฮัตชิว
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์
อะไรวะ
จู่ๆแล้วมีคนอยู่ข้างๆกู
เก็บ ได้ใช่ปะ
เฮ้ยเจอเจอเจอกระรอก ไอ้เจ้ากระรอกมานี่
เฮ้ย
ขอสับหน่อย
เราเราเราหาวิธีสร้างบ้านก่อนไหมไอ้เหี้ย
เราต้องตัดไม้วะอันดับแรกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไล่กระรอกก่อนไอ้สัตว์
เออ
อืมสับไม่โดนอีก มานี่ไอ้เหี้ยไปไหนวะ โว้ยแม่งวิ่งล่อตาล่อใจกูมาก มันมีแผนที่ไหม
ผู้นำกูไปจับกระรอก
กระรอก กำลังหิวอยู่ตอนนี้หิวแบบหน้ามืด
เฮ้ยไม้มันตัดแล้วแตกปะวะ
เฮ้ยจะสร้างตรงนี้เลยเหรอ
เนี่ยตัดไปเรื่อยๆเนี่ย
อ๋อเออวะ
มึงจะสร้างตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ก็ลองดูก่อน
เออตรงนี้มีเต็นท์ด้วยว่ะ
ทำไมมันไม่มันไม่ไอ้นี่วะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีเต็นท์ว่ะ
อ๋อมันต้องตัดสองข้าง
เออใช่นี่ไงล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วโอ้โหเกือบเฮ้ยระวังระวัง
โอ้โหมีศพคนด้วยว่ะ เฮ้ย
มันหิ้วยังไงอะ
อ่าทีนี้เรา
มีเห็ดว่ะ
อ๋อ
ก็
เห็ดกินได้ปะวะ
อ้าว ไอ้เหี้ยโคตรแข็งแรงอะดูดิ แบกสามอันแล้วโดดได้
เห็ดแค่
ความสมจริงอยู่ตรงไหนเนี่ย
วิ่งได้ด้วยไอ้เหี้ยโอ้โคตรผิวอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเจอกวางเจอกวางเจอกวาง
เอ้ย
เจอกวางเจอกวาง สับกวางสับกวางเอออืม ปาบ
พวกกูควรเครียดกับมันก่อนหรือเครียดกับอะไรก่อนดีเนี่ย
ตาย ไอสัตว์ เออ
เฮ้ยตรงนี้มีเต็นท์นะเว้ย
เฮ้ยกูลากกวางได้แล้วไอสัตว์ <laughs> กูได้กวางว่ะ แล่เนื้อแม่ง
กูว่ากูทำอาวุธก่อนดีกว่า
นี่
นี่นี่นี่ไอ้ชงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วางนี่ดีกว่า
นี่ กูเก็บมาแล้ว
อ้าวกูทิ้งไปแล้วอ่ะ
อุ้ยเจออีกหนึ่งตัว โอ้โหเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ไอ้จ้องไอ้กะทิ
เฮ้ยกู
ตรงเนี้ยนะ
ตรงนี้กวางเพียบเลยว่ะ
กูได้ flare กูได้ flare
กวางเพียบเลย ก่อไฟก่อไฟต้องกินก่อนมั้งกูว่าเราค่อยไปก่อสร้าง
ห้าหรอ แคมป์อะ แคมป์แคมป์แคมป์นี่ไงโอ้โห แบบนะ
อันนี้มันจะไอ โรงนอนเล็กมันจะคล้ายๆกับ Green Hell ป่ะวะที่แบบว่าเป็น save ไอ้นี่ได้อะ
นี่ไง
อารมณ์ประมาณนั้นป่ะวะใครทำโรงนอนเล็ก ใครจะก่อไฟ
ไม่มันต้องทำโรงนอนเล็กสามอันที่มึงอย่าบ้าเราจะนอนคนเดียวมันมันนอนอันเดียว
เอ้ามันใช้ร่วม
อันนี้คือ
ร่วมกันไม่ได้เหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะขอตั้งหน่อยครับขอตั้งหน่อยครับ
หาหาแดกเอาเนี่ย
งั้นเดี๋ยวกู
ขอ
ก่อไฟก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูค่อยทำ
ขอตั้งหน่อยครับขอตั้งหน่อยครับ
เออ
ขอตั้งหน่อยครับ
เออมีตังค์ด้วย
ขอตั้งหน่อยครับขอตั้งหน่อยครับ
เศษตังค์
ขอตั้งขอตั้งหน่อยครับ
เฮ้ยกูเก็บมาอยู่กูเก็บมาอยู่ไหนวะนี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอตั้งหน่อยครับ ขอตั้งหน่อยครับ
เอาแล้วมัน ไอ้นี่ยังไงวะ
อ่ามันน่าจะเอาไว้เก็บของหรือเอาไว้กินข้าวหรือเอาไว้ทำอะไรนั่นแหละ
เอาไว้เทรดหรือเปล่า
อ๋อมันใช้ตังค์ไม่ได้มันไว้จุดไฟ เศษตังค์ไว้จุดไฟ
มึงไว้ใช้ตังค์บ้าอะไรแล้วพูดเล่น
ขอตั้งหน่อย ขอตั้งหน่อยครับขอขอตั้งหน่อยครับ คือธาตุด้วยเนี่ย ดูด้านล่าง
ตรงนี้กันอ่ะกูสร้างแล้ว
เฮ้ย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 มีน้ำปะหาน้ำด่วนเลย
นั่นน่ะดิ <laughs> กูกูก็บอกว่าเอ้ยไปสร้างที่อื่นก่อนไหม
กูมี
อ๋ออ๋ออ๋อได้ละ
อ้าว
อุ้ย ฝนจะตกอีกฟ้าร้องด้วย อือหือตกได้ถูกจังหวะมาก
เฮ้ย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 
โอเคเดี๋ยวกูหาหินก่อนแล้วกันเดี๋ยวคงอยู่เดี๋ยวคงจะอยู่ตกในไม่ช้า
อีก อีกแป๊บนึงกลางคืนแล้วนะ อีกแป๊บนึงกลางคืนแล้วด่วนเลย
โอเคโอเครีบก่อไฟครับตอนนี้
เดี๋ยวนะแล้วไอ้เพลิงอันเนี้ยคือกูงงว่ามันเต็มได้ยังไงใครเอาหินมาใส่ให้กูอะ
กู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 เก็บมาเต็มเต็มเลย
อ้าว โอ้มันจุดไฟได้เลยเนี่ยมีไฟแช็กแต่ว่าเฮ้ย
อ๋อ ดูดิ
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งจุดดิ
เดี๋ยวเพิ่งจุดดิเดี๋ยวมันดับ อ้าว
ไอ้เหี้ยไฟไฟแช็กเรามีตั้งเยอะเพื่อน
เร็วเราสร้างอ่าแป๊บนึงนะ
มึงว่ามันดับไหม กูอยากกดได้ไหม
เราสร้างที่บังฝนดีไหมมีป่าวะ
มีเหรอลองดูในบุ๊กดิ
อู้มันต้องมีแหละ ลองดูดิ
เฮ้ยใครเอาอันใหญ่มาเนี่ย
เดี๋ยวกูดูก่อนนะที่บังฝน
คือมันไม่ดับวะมันไม่ดับเดี๋ยไอ้เหี้ย
ไม่ดับเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้แล้วอันดับแรกต้องทำอะไร
ฮะ
สร้างวอลก่อนกำแพง
ไม่มีว่ะงั้นแสดงว่าคงไม่ดับโอเคไม่มีก็ดี
เออ มี
ไม่ที่แบบการการฝนนะนะ โอเคถ้าไม่ดับก็ดีแล้วเอ้ยเอาเอาเนื้อมาย่างก่อน จะได้หายหิวหน่อยแล้วเนื้อกูไปไหนหมดวะ อ๋อในกระเป๋ามีนี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งวอลก่อนสร้างวอลเห็นวอลที่กูสร้างตรงนี้ปะ
โอเคโอเคอ่าเห็นเห็นเห็น
อันนี้อันนี้อะไรชง
ก็สร้างวอลไงกู
ห้าโอเค
กูก็
เอ้า
ใช้ขอนไม้ห้าเอ้ยกูวาง
กูก็พยายาม
มึงมึงสร้าง
เนื้อไว้เดี๋ยวกูวางเนื้อไว้ในกองไฟแล้วกันใครหิวก็กินเลย
เดี๋ยวนะ มึงสร้างแนวนอนเหรอ
อ่ะมึง
เอาฉลาด
เออแนวแนวแนวนอนมันยาวกว่าพี่อ่ะ
มึงวางแบบมึงวางแบบแผนไว้แล้วกันเดี๋ยวกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชงถอยออกไปเลยดิอันนี้มันบ้านนะเว้ยมันต้องถอยเออเออถอยออกมาหน่อยอะเก็ตใช่ปะ
ไปหาไม้ให้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปตัดไม้ให้เพื่อน
อ่า
หัวหน้าเราแม่งทำแต่อาหารเนี่ยพี่อะ
เฮ้ยกูกินได้แล้วกินได้แล้ว
กูเห็นแล้วท้อเลยไอ้โจ๊กมึงกินเต็มปะ
มึงไปโดน
นี่นี่เต็มแล้วกูกินเนื้อกวางนี่เต็มเลย
เกือบเต็ม
เออมึงล่ากวางเสร็จแล้วมึงสร้างบ้านก่อนเพื่อนเดี๋ยวมันจะ
จัดไปอย่าได้เสียเดี๋ยวกูสร้างกำแพงแล้วกัน
เฮ้ยอะไรวะ
ฮึบ อ้ำเย้ เฮียโคตรจอมพลังให้ตายอ๋อได้แค่สองอันโถเอ้ยนึกว่าจะได้
อ๋อไอ้พวกนี้มันมันสร้างมันสร้างหน้าต่างได้เว้ยโจ๊กตรงเนี้ย
เออมันเจาะรูได้
เออเออเจาะเจาะข้างเดียวพอข้างนี้ก็ได้
อันนี้สร้างแบบพื้นฐานก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปหาบ้านใหม่
เฮ้ยมึงเราสร้างติดเราสร้างติดหินอย่างนี้มันมันโดดเข้าหินได้ปะเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกคนป่าเนี่ย
ถ้าเราโดดได้มันก็คงจะไม่เหลือ <laughs> ก็เราโดดได้
ไม่ไม่เดี๋ยวต้องสร้าง
กูว่าเราไปความจริงเอ้ยอะไรอะ
เฮ้ย สวย
เชี่ยกูตกใจเสียงแม่งเหมือนโดนกับดักหมีเลย
อุ้ยเฮียเสียงตอนเสร็จไอสัตว์ตกใจ
อืม เออเสียงตอนเสร็จแม่งเหมือนโดนกับดักหมีอ่ะกูนึกว่าใครโดนกับดักหมีวะ ให้ไฟ
กูเบาเสียงก่อนเฮียเสียงโคตรดัง
ไอ้กะทิ คนไฟลุก เดี๋ยวกูเอาไม้ไว้ อือหือไม่เป็นไรหรอกเอาทำทำไปก่อนเอาที่แบบเราพอไหวก่อนตอนนี้
เฮ้ยทำไมกูอ๋อ
เพราะว่าบ้านนี้คงไม่ใช่บ้านที่เราจะอยู่ถาวร สร้างชั่วคราว
มันเป็นบ้านแบบบ้านเริ่มต้น
เออชั่วคราวไปก่อน
มันก็บ้านเริ่มต้นแหละ
ตัด เดี๋ยวไม้แม่งหล่นใส่หัวกูชิบหายเลย
เขาเรียก เขาเรียกว่าเทสครับ
โอเค ไอ้วางเออวางเลยวางเลย
นี่ไง
หรือว่าไอ้ไอ้ของพวกนี้มันบังอยู่เปล่าวะ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวลองเอาออกดิ
เออเอาของยกดิยกของออกยกของออก
เออยกของออกก่อน อ่าได้อยู่อีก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 อันนี้ได้อีกอันนึงได้ปะเนี่ยกูเตรียมใส่เลยอีกอันนึง
นี่นี่ตรงนี้อันตรงนี้อันวางได้ปะ
แป๊บนึงนะ
เนี่ย ได้ปะเนี่ยวางดิ
โอ้โหวางใจจะแย่งเลยเออเออวางไปก่อนวางไปก่อน
เออเออวางวางไป
เออวางวางไปวางไป อ้าวเดี๋ยวขาดไม้
เฮ้ยกูว่าอย่างเงี้ยได้กูว่าอย่างเงี้ยได้
ต้องอีกสักสองอันน่ะ น่าจะพอกันได้อยู่นะ
แล้ว
อย่างนี้ว่ามันเข้ามาได้อะ
มึงไป ไปไปอุ้มไปอุ้มศพมันทำไมเนี่ยเผาเผาเหรอ
เว้ยกูตอนแรกกูนึกขอนไม้กูเลยอุ้มมา อุ้มศพ อ๋อเดินชนนี่คือมัน
วางไง
มันเปิดให้เองเลยเหรอวะคุณนึกว่าต้องกด E เปิด อ้าวอย่างนี้ไอ้พวกคนป่าแม่งก็ชนประตูเข้ามาได้นี่
ไม่ได้เมื่อกี้ทดสอบกันแล้ว
มันมันชนไม่ได้เว้ยที่เปิดได้มีแค่เรา
อ๋อ โอเค อ่ะ อ่ะ ไอ้เหี้ยกูต้องดูซ้ายขวาให้ดี <laughs> เดี๋ยวแม่งมันลอกกูอีก อืมเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเนี่ยอันเดียว
ข้างบนอันหนึ่งปะ
เออ
ในกระเป๋ากูน่าจะมีเนื้อโอ้ยังมีอยู่อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่มีแล้วอะหิวจะตายแล้วแหละ
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวกูย่างให้ เอ้ยมึงเห็นเนื้อของกูปะ
ไหนวะ ไม่เห็นอะ
อ้าวชิบหายงั้นแสดงว่ามึงต้องหาเองว่ะ
อะไร
เนื้อ มัน drop ให้ได้ปะวะ
ทำไมอ่ะ
drop ได้
เนี่ยเนื้อกูวางไว้ในกองไฟอ่ะไม่เห็นเหรอ
โอ้ยเหี้ย
ยังไม่สู้
เอาโยนไปลูกอย่ามาใกล้กูนะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเจ็บไอ้สัตว์ สุกยังว่าอ้าวเนื้อหายใครกินไปอ่ะ
อ๋อไออันเมื่อกี้ใช่ไหมเออกูแดกเข้าไปแล้ว
อ๋องั้นแต่ว่าไอ้ชงกินได้ดิเอ้าไปกินของไอ้ชงไอ้เวร
เออ กูกูกูก็ว่าอยู่ว่ามึงไม่เห็นได้ยังไงวะ เอาเรื่องเอาเรื่องไปไปหาเนื้อให้เดี๋ยวหาเนื้อให้
โอ้หาตอนคืนอย่างเงี้ยนะเอ้ยไอเนื้อคนป่ากินได้นะ เท่าที่กูไปดูมาเขาบอกว่ามันกินได้
แป๊บนึงนะกูกำลังงงกับระบบเกมอยู่ ล่าสัตว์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 
ล่าสัตว์ล่าสัตว์ล่าสัตว์ก่อนแม่งเอ้ย
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
หลังแกนหลังแกสัตว์
ย่างเนื้อก่อนย่างเนื้อก่อน
อย่างเนื้อ
กู
โอ้
อย่างเนื้อ
จะกูจะ
กูได้หัวมันมา
กูจะไปละไอ้เหี้ยประตูอยู่ไหนวะ
ไปไหน
ไปสวรรค์เนี่ยดิมันหิวไอ้ชงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีเนื้อกูมีแต่หนังไอ้สัตว์
นี่กดกดกดไอแล้วก็ที่เนื้อ วางก่อนดิมึงวางไอ้ไอ้ไหนก่อน
ก็กูไม่มีเนื้อกูมีแต่หนัง
อ้าวแล้วเนื้อไปไหนอะไอ้กะทิเก็บมาปะ
อ่ะ
อ้าวใครพังไอ้นี่วะ
อ่ะแล้วไปไหน
อ้าวอ๋อหรือมันมอดมันแตกเองเหรอ
มันแตกเองเหรอ
ไม่รู้เอากอไหมเดี๋ยวกอไหมกอไหม
อ้าว
วางไอ้ไอ้ไหนก่อนวางไอ้ไอ้ไหนก่อน
ก็ ก็
ในกระเป๋าลองดูในกระเป๋าใครมีเนื้อ
อันนี้ป่ะใช่ป่ะ
กูไม่มีอ่ะ
อ๋อเนื้ออยู่กับกูว่ะ
อ่านั่นไงโอเค
กูมีหม้ออ่ะ
กูมีหินนี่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 
โอ้ยกูมีครบเลย
โอเคหินก้อนหนึ่งก้อนนั่นนั่นข้างๆอ่ะเออใส่ไป
ใส่เข้าไป
ปึ๊บเรียบร้อยจุดไฟ อ้าว เสด็จเนื้อได้เลย อ่าใครมีไอ้กะทิเอาเนื้อลงเอ้ยมีหม้อด้วย
อ่ะเนื้อลงไปละ
อ้าวเหี้ยแล้ว
เอาไอ้มึงมึงไอ้เอ้ยอย่ามาไอ้กู เอาไง เดี๋ยวมึงก็ตายหรอกไอ้เวรไปกินเนื้อนู่นไป ในหัวกวาง หัวกวางมาทำอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันเนี้ยเราอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หัวกวางอ๋อน่าจะไปติดเป็นไอ้นี่แน่ๆเลยไอ้เป็น
เออที่ประดับอะเครื่องประดับอะ
ประดับอืมได้อย่างนั้นวะ
ไม่รู้แหละกูล่ากวางก่อนเอาเนื้อ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปล่ากวางให้กูหน่อย
บ้านอะทำแค่นี้ก็พอ
เดี๋ยวกูกินอ่า โอ้โห Snack Jack ไม่มีเลยเว้ยแต่โคล่าไอชิบหาย ล่ากวางว่ะไอ้เหี้ยต้องล่ากวางว่ะ เฮ้ยกูเจอกวางแล้วอย่าหนีนะมึงไอ้น้องกวางเอ๋ย นี่ออกมาด้านหลังนี่รู้ตัวอีกเวยเอ้ยกูวิ่งไล่มึงอีกเอ้ยมาให้กูกินก่อน ไอ้สัส ขอกินหน่อย โอ้โหมันวิ่งดึงดึง แม่งไปนู่นแล้ว กูจะตายในไม่ช้า อีกแล้ว
อะไรของมันอีกอะนะ
ไอ้โจ๊กมึงจับกวางได้ยังอะ
อย่างกูก็เลยมา
หรือว่าต้อง ไอ้กวางมันหนีกูอะหรือว่าต้องช่วยกันจับวะ โอ้ยเจ๊โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เห็ด กินเห็ดได้ปะวะ
กระเป๋าเรายังตีไม่หมดเลย
อ๋อกินเห็ดได้โอเค ยืมไปได้สักระยะหนึ่ง เฮ้ยเนื้อคนป่าเหรอ อืม น่าลองเว้ย ขอลองหน่อยแล้วกันดิมันเป็นไงวะเนื้อคนป่า อ่ะ
เฮ้ยใครมาเฉาะอะไรข้างๆกูเนี่ย
สับนี่เนื้อคนเนี่ยแหละกูแดกเนื้อคนเนี่ยไอ้เวน แม่งเอ้ย
เฮ้ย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 มันโดนกูมันโดนกู
กินก็ไม่แบ่งกูสักคน อีดวกเอ้ย
ไอสัตว์อยู่ในบ้านกันหมดเลยเฮีย ออกมาวิ่งเล่นหน่อยเด้
วิ่งเฮียกูจะตายแล้วเนี่ย กูไม่มีเนื้อฉันกินแล้วเนี่ย วางเนื้ออ่ะ กูกินเนื้อคนได้แหละ
ไปชงที่ไหนอะ
โคตร hardcore
เดี๋ยวดูก่อน
อยู่ข้างนอกเนี่ยกูวิ่งเล่นอยู่
เฮ้ยไปดูไปดูแมปหน่อยปะ อยากรู้ว่าต้องย้ายทำเลไปไหนบ้าง
เฮ้ยตรงนี้มีกระเป๋าอีกแล้ว
อาวุธ เออ ขา มานี่เลยครับ
อุ้ยเหี้ยตกใจ
ย่างเนื้อขากิน เอาไปอีกอ่ะ
เฮ้ยกูได้ช็อกโกแลต
ดูดิ เฮ้ยช็อกโกแลตเอามาให้กูก่อนได้ปะ
ใช่หรอวะดูก่อน เออได้ snack มาเพียบเลย
อ่ะกินได้แล้ว กินเนื้อคนไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเก็บไว้เก็บไว้กูกินเนื้อคนได้แล้ว
คือจะบอกให้ตอนนี้กูมีลูกธนูสามสิบดอก
โอ้กูรอดแล้ว
มีอะไรนะ
ลูกธนูสามสิบดอก
อะละครับละครับธนูยังไงอะ
ก็น่าน่ะสิกูกำลังหาวิธีอยู่เนี่ย
ครับธนูเหรอ
ว่าจะเปิด YouTube ดีไหม
ไหนพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
วิ่งตรงมาเลย
อ๋อเจอแล้วโอเค
วิ่งตรงมาวิ่งตรงมา คือกูสร้างสร้างที่นอนเอาไว้อะมันจะเห็นไว้ว่าอยู่ตรงไหนได้วิ่งกลับได้
ไปยูฮู
อืม ไอ้ตรงนี้มีน้
น้ำแบบแบะเลาะแบบบ่อน้ำแหล่งน้ำเหรอ
ำบ่อ
เสื้อผ้า
เฮ้ยเอาหม้อตักน้ำได้บ้าต้มน้ำแบบกินเฮลอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกินเฮลแม่งละเอียดมากนะแต่เกมนี้รู้สึกว่าของอะไรไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
เกมเกมนี้บีฮอปโคตรง่ายเลยเหี้ย
เออสร้างง่ายมากอะ อาวุธเรามีแค
ไม่เห็นอะไรเลยวะมีแต่ป่าเฮ้ยตัวเหี้ยเหรอตัวเหี้ย
่ตัวกับขวาน ไหนตัวเหี้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยว่ะตัวเหี้ยจริง
ไหนตัวเหี้ยมีตัวเหี้ยได้เหรอเกมเนี้ย
ๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะเอาไปไหนแล้ว
เออเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวนี้อยู่หลังเนี่ย
เออเออเอาไปไหนวะ
ไปไหนแล้ววะนี่ไงนี่นี่นี่อยู่นี่นี่
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วลาตัวเหี้ยเฮ้ยใช่จริงๆตัวเหี้ยไอ้เหี้ยมานี่สิ
โอ้มึง
ไม่ได้พูดคำหยาบนะแต่มันคือเหี้ยจริงๆอยู่ไหนวะ ไอ้กูจะกินเนื้อมึง กูขอกินเนื้อหน่อยเอาไปไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วกูกดแดกอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยโอ้โหทะลึ่งจัด
เอาหาย เฮ้ย
เบอร์รี่มั้ง
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีเนื้อมีฉลามด้วย
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงกูอะเห็นปะ
โอ้ทะทะเล
ทะเลแสนงาม
ฉลามเกยตื้นเอากระเป๋าเฮียของ
ฉลามสามตัว
กระเป๋าของโปรด
เฮ้ย
อืม
ไหนเปิดดิ
ไม่ไม่แบ่งไม่แบ่ง
เอากระเป๋าก่อนเฮ้ยกูได้ยามาแล้วฮ่าฮ่าโดน
แล่แล่ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮียจะสับได้
แลได้เนี่ยไอ้สับก็คือการแลเนี่ยแหละ
เอาเฮียหัวขาดเลยสัตว์
เฮ้ยเอาหัวไปไว้ก่อน
หัวฉลาม
มีเนื้อไหม
นี่ มันไม่เน่าหรอวะไอ้กู อืม เออเอาอะไรวะแค่เนี้ย
เอาเหี้ยสับทะลุสับทะลุตัวไอ้เหี้ย
อ้าว แล้วเนื้อฉลามอะ
เออ
เอาได้แค่หัวมาอย่างเดียวเอาหัวไปทำอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โยนลงน้ำเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเต่าเต่าเต่า
เอาไว้ก่อนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันสับไม่ได้แล้วอะได้แค่นี้
เต่าไม่ตายเหรอวะ
อ้าว โอ้โหไอ้เหี้ย
อุ๊ยตายวะ
รังแกเต่า <laughs> อ่ะ ขอโทษนะน้องเต่ามันจำเป็นว่ะ
หูย
อุ้ย
ก็มัน
ขอโทษเราไม่อยากทำเลย
มันฆ่าได้เหรออ๋อ มันต้องทำให้โดนหัวเว้ย
เอ้ยจะบอกว่ากระดองเต่ามาทำเป็นกระทะได้นะ
แต่กูมีกระทะอยู่แล้วอ่ะ
ไม่กระทะอันนี้กระทะใหญ่ๆเลยไง อืม
มันต้องสับให้โดนหัวเว้ย
เฮ้ย
อ่ะโอเค
ไปเรือนั่นกันปะ
ได้แล้วสับ โอ้โหได้เนื้อมาแล้ว
สนใจปะสนใจไปเรือหน่อยไหม
เออนี่นี่นี่ได้กระดองมาแล้ว โอเค
นี่ไงมีเนื้อเต่าด้วยอะไปเรือกันปะ
ไปดิไปเอ้ยเอาอ๋อไปสิไป
ไปกันเลย
ว่ามีฉลามไม่มี
ไม่น่ามีหรอกฉลามมันเกยตื้นสามตัวแล้วไงเรียบร้อย
โอ้โหรีบกอบโกยก่อนกอบโกยกอบโกย
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
โอ้
มีรูปด้วย
บุ้มบุ้ม
โห
เฮ้ยมีจุด save ด้วย
บุ้มบุ้มโอ้เอาจุด
มีจุด save ด้วยเฮีย
save จุด save มาบุ้ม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 เออจุด save อ้าว save ในเรือได้โอเค
ไอ้เฮียออกไปที่เกะกะ
ไอสัตว์
อ้าว
อุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทำไม กระป๋องนมมันมีสลักหน้าคนหายวะ
เฮ้ยอะไรอะ
กูงงกับกูงงกับไอ้นี่วะตีมมันวะ <laughs> ทำไมกระป๋องนมมีคนหาย
เอ้ยมัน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 เป็น Easter egg มั้ง
มันเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องนะ เนี่ยใช่เอ้ยเป็นรูปนี่ด้วยคนป่า
เออเมื่อกี้กูกูก็เพิ่งเก็บมา
เออ รูปอะไรเหมือนคนแม่งเหมือนคนเย็ดกันเลยกูยังงง
เมื่อกี้กูก็เก็บมาเว้ยหายไปไหนแล้ววะ
มันมีหลายขาเหมือนแมงมุมเลย ถังแก๊สถังดับเพลิงเอาแล้ว บันเทิงกูละ
เฮ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเจอเศษตังว่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันมีที่ล็อกอยู่เนี่ยไม่รู้ต้องหากุญแจหรืออะไร
เอ้ยจามดิ
ไหนละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอ
มาช่วยกูมาช่วยกูจามดิ
ฮัตชิวอ๋อไม่ใช่โคตรลึกลับ ลึกลับมาก
เฮ้ยจะมืดแล้วนะเว้ยอีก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 ครึ่งชั่วโมงอะ
เฮ้ยตรงนี้มี save ไงตรงนี้มี save
เออ save ได้ไม่เป็นไร เรามีเนื้อเต่า แล้วก็บ้านอยู่ตรงนั้น
แล้วก็คนป่ามาไม่ได้
คนป่า
เมื่อกี้เมื่อ
คนป่ามันลงน้ำไม่ได้ถ้าที่สังเกตมา สรุปคือในเรือ <coughs> มีแค่นี้ใช่ป่าวะ
เนี่ยมันยังทำอะไรไม่ได้มันต้องมีอะไรที่ทำได้มันต้องเปิดห้องนั้นก่อนเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยมันแดกคนเหรอ
ห้องไหนห้องเนี้ยเหรอ
มันเออมันต้องเปิดห้องล็อกก่อน
เฮ้ยมันกินคนใช่ปะ
ไหน
เออคิดว่า
เออเนื้อคนว่ะ ถ้าคนบนเรือกินเนื้อคนเนี่ยนะ
ใช่ไหม
หรือคนป่ามันมา
เพื่อเพื่อความอยู่รอดเปล่า
บนเรือได้ โหในป่านี้คืออาหารแม่งอับจนขนาดนั้นเลยวะ ไปต่อกระเป๋าอีก อ่ะ อืมเอากระเป๋าตกกระเป๋าตกน้ำเอาไอ้เหี้ยกูเตะลงน้ำเลยไอ้ เวน
มันไว้ทำอะไรวะ
มันปลาได้ปะอ้าวนี่ปลาได้ปะนี่ไงปลาล่อ
แป๊บนึง
อ้าว ทำอะไร
จุดไฟ
ทำอะไรอะ
หิวอะดิใช่ไหม
ไปนี่ข้าวก่อนไม่ไหวละ
อ่ะเดี๋ยวกูย่างด้วยอยากกินเนื้อเหมือนกัน
เอ้ยมันมันย่างได้กี่อันอ่ะอ๋อหลายหลายอัน
นี่อ่ะ
สองสามเนี่ย
เนื้อนี้พิเศษเนื้อคนแม่ง <laughs> เอาตีนไป
ใครชอบกินตีน
ตีนคน <laughs> ชอบกินตีนไก่นะอันนี้ตีนคนพิเศษหน่อยใครจะกินบ้างบอกเลยว่าแคลเซียมจากขี้เล็บนี่ เข้าสู่ร่างกายเต็มร้อยแน่
ไม่รู้อะอันไหนเนี่ยอ่ะกูแดกให้เอาไม่ใช่วะกูรอดแล้วหนึ่ง
กูกูเนี่ยแดก กู <laughs> แดกเหมือนเดิม
โทษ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 
เอ้ยหนังติ๊กทำไงอ่ะ
หนังติ๊กเกอร์นี่ไงสลิงเตอร์อะลองหาดิ
อ๋อโอเค รู้แล้วอ่าได้มาแล้วได้มาแล้ว
เอ้ยแล้วมึงตีทำไมอะ
เอา ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวกูจะวางกระดองเต่า เดี๋ยวข้ามใหม่ก็ได้
โอ้โห กูในประเทศเลยมึงออกไปไกลๆกองไฟเดี๋ยวนี้เลยนะ
<laughs> กูไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยไม่ใช่ ลิ้นปัญหามันคือไม่มีไม้เว้ย
กูขอโทษ
น่าหาทำจริง
กูจะวางกระดองเต่าไงทำเป็นกระทะ
เอาวิ่ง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 กลับดีกว่าวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
ๆเฮ้ยกลางคืนอย่างเงี้ยนะ
วิ่งกลับอ่ะ
แล้วจะไปไหนอ่ะ
อ่าอาจจะวิ่งกลับใช่ปะ
ไปวิ่งกลับก็ได้
เอา
ไปงั้นไป
หนึ่งสองไปไป
สองสามไป ว้ายตัวเหี้ยอะไรนะ
โหหน้าเลย
ไหนวะ ไหนวะ ไอ้เวน บังอาจบังอาจทำลายกองไฟกูเหรอฮะ ไอ้หัว
ไม่
มึง
ควยเอ้ย
ไม่ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะมึงมึง
เอาเหรอ <laughs> เออหนีมันเฮ้ยมันไม่ได้หนีมันตามมึงกะทิระวัง เออตายหนึ่ง สวยพี่สวย ออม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 เออฟัน
แม่ง
ไง
โยก
ไง
แม่งเหมือนในดีโวเลยตัวเฮี้ยเนี่ย
ตัวอะไรวะ
ไอตัวปีศาจอ่ะ
ปีศาจภาคไหนอะหนึ่งสองสาม
ไออาซาเซลอาซาเซลอ่ะ
อ๋อ
เหมือนอาซา
เฮ้ยจริง
อา
เซลเลย
อ่ะเรา
ซาเซล
เฮี้ย
จริงอ่ะเราควรอยู่
เลือดเต็มตัว
ดูดิ
แถวนี้จนเช้าเว้ย
เดี๋ยวกูสับเนื้อคนแล้วกัน <coughs> ดูจังหวะ hardcore อ้าว เนื้อเอ้า
มาอีกแล้ว
โทษ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอออยากอยากตายตามเพื่อนเขาเข้ามาอีเวน
ลำดับแรกอะไปห่างๆกูจะจุดกองไฟกันไอ้สัตว์
ได้เดี๋ยวกูป้องกันไว้ไม่ให้พวกมันเข้ามาทำลายกองไฟ
ป้องกันมึงก่อนอันดับแรกอะ
เฮ้ยวางวางวางข้างในได้ปะวางข้างในเนี้ย
เอ้ยเราต้องวางข้างนอกป่ะหรือวางข้างใน
วางข้างในดีกว่าเดี๋ยวพูลินแม่งเดินไปเหยียบเดินไปอะไรอีก
อ๋อ
เอ้ยมันไม่มาแล้วมันไม่มาว่ะมันกลัวกูแน่ๆเลย
ไม่
เมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย นานจังวะ
มันต้องนอนปะมันต้องนอนด้วยถึงจะเช้าอ่ะ
เฮ้ยเริ่มเริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้ว เอ้ยเช้าเนี่ยเนี่ยดูดิ
หรอ
หัวกะโหลกเหรอ
มันชื่อว่าครับ
อ๋อไปคราฟมาใช่ป่ะ
มัน ไม่ไม่กูเก็บมาเห็นมันตกอยู่บนพื้น
เอาขวานมาทำเป็นเอาผ้าใส่ไป
เอ้ยบล็อกบล็อกได้ด้วยโคตรเท่อะ
เฮ้ย เฮ้ยกูได้ขวานผ้าว่ะ
ผ่านผ้าเหรอ
เออ
เออที่เอาขวานขวานหินใส่ไปแล้วก็ผ้าใส่ไป
เฮ้ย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 มีนัวว่ะมีนัวเอาบอเอาบอ
บ๊ายบายครับ
อะไรวะนัวอะไรวะ
อ่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นเห็นป่ะ
ได้ ไว้เดี๋ยวโทร
มีนั่งกันอยู่สองสามคนน่ะ
หรือจะจะคอไว้ปะ
อ๋อเออว่ะ
เอาบอเอาบอ
เอาดิไปลุย
ครับ
เฮ้ยรอกะทิก่อนรอกะทิก่อน
อ่าคุยคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่
เออมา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 ไหนอ่ะ
ไปนั่นไงนั่นไงเห็นปะเห็นปะ
นั่นแหละเห็นป่ะ
ยืนก้มหน้าอยู่น่ะ
เออเออเอานำไปดินำไปนำไป
ไป หนึ่งสองสามหุ้ยอ่ะ
มึงทำอะไรอ่ะ
ไอ้สันขวานกูมาแล้ว ทุบแม่งเลย เออไอ ไอ ไอเวนเออ
ขอขอ
เรียบร้อย
ส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม
ไหนอ่ะ
<laughs> อืม
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะกะทิ
แบกเนื้อคนกลับ
อันไหน
เนี่ยเนี่ยมีสลิงลงไปเนี่ย
ไหน
เฮ้ย
อะไรวะ
เออว่ะ
เจออะไรอ่ะ
เอาลงแล้วหนึ่งอ่ะเพื่อนชิบหาย
เจออะไรอ่ะ
<laughs> แล้วคาอยู่วันนี้ เจอที่ลง
คืออะไร
เฮีย
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ลง
มันเป็นถ้ำเว้ยต้องลงลงปะลงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ <laughs> ใจเย็น
<laughs> แล้วถือมาด้วย
ฮะ
เฮ้ยมึงทิ้งมันไว้หน้าถ้ำก่อนทิ้งไว้หน้าถ้ำก่อน
อ๋อเฮ้ยเจอถ้ำว่ะ ฮะจะลงเลยเหรอเราไม่ไปคาบเกาะคาบอะไรให้มันหนากว่านี้ก่อนเหรอวะ
ไม่คือถ้ามึงไม่ลงตอนเนี้ยมึงจำทางกลับได้ปะล่ะมึงมาถูกปะล่ะ
กูไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยคนมืดเลยสัตว์
เออเดี๋ยวงั้นงั้นมึงลงไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูตามไปกูเอาคนไปไว้ที่
เอาลงไปแล้วว่ะร้อยดิ
มันต้องกด L อ่ะ
ฐานก่อน
มันต้องกด L เพื่อจุดไฟแต่กูกลัวแบบกด L แล้วแม่ง
โอ้กะทิอยู่ใกล้แค่นี้เองบ้านเราอะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยเดินมาก็ถึงแล้วเนี่ยนี่ไง อยู่ใกล้แค่นี้เอง
เอาเออว่ะไม่ไกลเลยนี่ว่ะไอ้ชงจับ
เออ
ไอ้งั้นลง
อยู่แค่นี้เอง
ไหน
งั้นลงงั้นลงงั้นลง
เออลงก็ได้ลงก็ได้อยู่แค่นี้เองอ่ะไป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 
เออโดดดีเฮียรออะไรอ่ะเฮ้ยกินอะไรให้อิ่มกันก่อนป่ะกินยัง
เออกูอิ่มแล้วกูอิ่มแล้วยังอิ่มอยู่
เนี่ยมันมันมี มันมันมีหัวคนตรงเนี้ย
แป๊บนึงขอขอขอกิน
นี่ไงมันมีหัวกะโหลกเสียบอยู่ตรงนี้เลย
ขอกินข้าวก่อนได้ป่ะอยากกินข้าวอ่ะไม่มีข้าวอ่ะ
เออกลับไปก่อนกลับไปก่อน
อ่ะไปกินก่อนไปกินก่อนเตรียมตัวรบ
ตอนนี้กูอยากรู้มากเลยว่าไอ้วิธีเก็บน้ำมันทำไง กูไม่มีน้ำอ่ะ
เดี๋ยวต้องไป
เฮ้ยเนี่ยแล้วตรงนี้มันคืออะไรพิธีเนี่ย
เอ้ยนี่ไงแป๊บนึงกูจำได้ว่ามันมีบ่อน้ำตรงนี้ไม่ใช่เหรอตักน้ำไปดิ
ไหน
เออ
ไหนวะ
บ่อน้ำที่เราวิ่งมาตอนแรกอ่ะบ่อเล็กๆอ่ะ
นี่คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ก็มีหัวคนว่ะ
โอ้โหสภาพ
เออ
น่าสงสารจังนี่ใครวะเนี่ย <laughs> หัวแม่งตากอยู่กับ
บ่อน้ำอยู่ตรงไหนวะชงแถวนี้ปะ
ไม้โอ้ยนี่ไงเจอคนป่า โอ้สองคนเลยอีกคนนึงไว้ทรงผมด้วย ผู้หญิงแน่ๆเอ้ยเฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะเฮ้ยมึงเอาเหรอจะไฟเหรอ
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปดิมานี่ไปไหนแล้วไอ้เหี้ยแม่งอย่างไวเลยนะไวด้วยนะไอ้เวนอ่า
เอ้าเหี้ยแม่ แม่ง
อืม
ตายซะ
อืม
ตายแบบอืม
ไอ้หัวขวดเอ้ยแม่ง
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ถอนฟันถอนฟัน
วิ่งหนีว่ะ
หนีไปซิอ่า
ไอ้ฟัน ฟันมันต้องทำอะไรเลยเฮ้ยเอาเอาไว้ในบ้านเอาไว้ในบ้านกลับเอาไว้ในบ้าน
เฮ้ยหาน้ำไม่ได้เนี่ยต้องหาน้ำด้วยนะ
เออกูมีโคล่าจำกัดอยู่นะตอนเนี้ยโคล่าคือเหลือแค่คนท้ายแล้ว
อยากรู้มากเลยที่เก็บน้ำเก็บน้ำมัน
ดีนะ
ไม่เว้ยเอาหม้อเอาหม้อไปตักเลย
มีที่
ก็
water อ๋อเอ้ยเอ้ยชกกูรู้แล้วนี่ไง
เนี่ยมันมี water เนี่ยกระดูก ไม้สี่กระดองหนึ่ง
เออไม้สี่กระดองหนึ่งเอาลองหา
ไม่แต่ว่าอันนี้มันเก็บฝนป่ะที่เก็บฝน
กูว่าใช่
เอาแป๊บนึงนะหยุดหมวดไหนวะเนี่ย
อ่ะกูตั้งแล้ว อืม
เออเออปักตั้ง
ไอเนี้ยไอ้ food อ่ะ
ปักปักตั้งไป
ที่เป็นรูปปลา
อ่ะ ไม้ที่เหลือก็กิ่งเอ่อไม้ท่อนเล็กสี่สี่ท่อนอ่า
เนี่ย
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
<laughs> แล้วไงต่อ
ต้องรอฝนตกวะ
<laughs> หรือว่าต้องรอฝนตก โอ้โหแล้วอย่างนี้ฝนแม่งกว่าจะตก เอ้ยลมมาว่ะกระแสลมแรงว่ะ
เดี๋ยวก็โตแป๊บเดียว
เอาเฮ้ยแล้วฝนจะ <laughs> เอางี้เลยเหรอ
สัตว์บูชายัญอ่ะเฮ้ยเอาเอาหาไม้วางให้หน่อยดิมีไม้ปะ
ไอ้เหี้ยใส่หมดแล้วอ่ะต้องเอาไปเก็บเอ้ยเฮ้ยไอ้นั้นเก็บไว้
เดี๋ยวกูไปหาเพิ่มก็ได้
เอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สวัสดีเจ้ากวางหึอยากมาเป็นเนื้อในท้องกูไหมเออ
เดี๋ยว มึง
กูโดนอะไรต่อยวะโดนผึ้งต่อย
มีผึ้งด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่จะแดกเบอร์รี่มาเหรอ
แถวที่กูอยู่เนี่ย
แสดงว่าต่อยไม่นานนะดิ
โหเฮียนี่
เสร็จแล้วโอเคได้ที่กักน้ำสองอัน
ลงถ้ำกัน เดี๋ยวฝนตกมันก็เต็มเองอะไปเข้าถ้ำกัน
ก็ภาวนาให้ฝนมันกองแล้วกันนะมันกองฝนได้ <laughs> พอเราคิดถูก
เฮ้ยเมื่อกี้เอ้ยตีนกแล้วมันได้ใบไอ้ขนนกด้วยที่ว่าไปทำอะไรวะ
เออดีว่ะเกมนี้คือไฟมอดแล้วจุดไฟใหม่ได้อีก
แล้ว เออ
<laughs> ความเป็นจริงคือมันไม่ได้นะใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกรีนเฮล กรีนเฮลนี่คือแบบมอดปุ๊บดับเลย
เออดับเลย
ไอ้ต้อง
ไม่เว้ย
จุดเทียบไม่ได้อีก
สร้างใหม่เลย
เออเกมนี้ดีเว้ย <laughs> ความสมจริงอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยบั๊กเหรอ
อะไรบั๊ก
ทำไม
ไม้แม่งหล่นมาเรื่อยๆไม่หยุดเลยดูดิ
เฮ้ยจริงอ่ะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบั๊กให้มันบั๊กบั๊กบั๊ก
เออดีแล้วดีแล้ว เฮ้ยฝนตกฝนตกฝนตก
ไหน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 เก็บมาเก็บมา
เนี่ยแม่งแบบหล่น
ไม่มึงเต็มมึงกระเป๋าเต็มเบ้าเก็บมันก็เลยหล่น
เอาเหรอ
เอ้ยเอ้ยไปดูดิมันใช้ได้ผลป่ะ
เออก็เต็มไปกะทิกูกูเก็บเมื่อกี้กูเก็บมาหมดอ้าวฝนโอ้โห
ดูดิมันทำไงอ่ะ
แล้วไงต่ออ่ะ
เฮ้ยนั่นแหละเดี๋ยวมันก็เต็ม
ต้องรอมั้งรอโอ้โหแล้วกูอุตส่าห์ยะอ่าเนื้อเนื้อกินได้ละ พอดีเลยแหม เกือบไปแล้ว นึกว่าเนื้อนึกว่าเนื้อมันยังไม่สุก
เออเนี่ยเนี่ยเริ่มกินได้แล้วเนี่ย
อ๋อใช่ใช่เออเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่งได้ไอ้นี่มาไปนึง
เอากู
เฮ้ยมึงเหลือให้กูบ้างนะมึงอย่ากินหมดนะโว้ย
มันยื่นกระดูกได้ทีละอันเหรอ
เหลือให้กูบ้าง
ไม่ไม่ มึงคลิกมึงคลิกขวาที่ถาดอะแล้วก็คลิกขวาที่กระดูกมันจะใส่ถาดมา
มันมาได้แค่ทีละอันนะดิ
ใช่เหรอ
เออ
เอ้ยไอ้ชง
งั้นเอามาเดียวก็ได้
มาได้ทีละอันเว้ย
ชงกูครับหม้อมาแขวนไว้กับต้นไม้อ่ะ มันกรองน้ำฝนได้เหมือนกันปะวะ
แดกแม่ง
ลองดูก่อน
เราต้องกดไลค์กดคอมไบเหรอ
เฮ้ยกูขอกินบ้างเฮ้ย
เออ
อ่า เย้
เฮ้ยกะทิกินน้ำก่อนกะทิกินน้ำก่อน
สุดยอดไปเลยนี้ <laughs> เฮ้ย
ไป่ะป่ะป่ะไปกันปะ
อ๋อเอาเนี่ยอ่ะกระดูกไปดิ
ปะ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 พร้อมแล้วไปล่ากันดีกว่าปะไหนดูซิในถ้ำนั้นมีอะไร สำรวจกันครับผม
ทางนี้บอกวะ
กู กูคาบหม้อไว้แขวนกับบนต้นไม้เผื่อมันอาจจะกรองน้ำได้
ใช่ทางนี้ปะ
เออตรงไปนี่นี่ทางนี้ทางนี้
ใช่ใช่